อ่ะหมายเลขสามหมายเลขสาม สี่นาทีถ้าจะบันทึกสถิติยกมือบอกกรรมการทดสอบเครื่องบินได้เริ่มต่ำเริ่มสูงถ้าพร้อมและอย่ายกเท้านะครับจับเวลานะคะสี่นาทีเริ่ม ผู้ชมที่อยู่รอบสนามตอนนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเรายังมีหนังสือจำหน่ายอยู่นะคะหนังสือสอนพับเครื่องบินกระดาษใครสนใจไปดูได้ที่เคาน์เตอร์จำหน่ายนะคะก่อนที่งานจะสิ้นสุดลงเพราะว่าเราจำหน่ายเฉพาะในงานนี้เท่านั้นค่ะ จับเวลานะคะ ครั้งที่หนึ่งขอให้โชคดีครับขึ้นแล้ววิ่งเลยนะคะแต่ว่าจะออกนอกสนามหรือเปล่าหรือจะชนสนาม ลงนะคะลง โอเค กรณีชนเราจะหยุดเมื่อตกสัมผัสพื้นครั้งแรกนะคะ รอดูคะแนนจากกรรมการนอกสนาม
เก้าจุดแปดเจ็ดครับ
ไม่เป็นไรค่ะครั้งที่หนึ่ง เก้าจุดแปดเจ็ด วินาที นาฬิกาจับเวลาในสนามกรณีที่เขามองไม่เห็นเครื่องบินเขาจะปล่อยเวลาให้ไหลไปนะคะ และตอนนี้ยังมีโอกาสอีกสามครั้งในเวลาสองนาทีสามสิบเอ็ดวินาทีครับ ครั้งที่สองค่ะ ขอให้โชคดีครับ ไม่เป็นไรลูก ยังมีเวลาอีกสองนาทีสิบสามวินาทีใจเย็นๆค่อยๆปรับและหาจุดยืนใหม่ที่เราได้เปรียบนะคะ หนึ่งนาทีสี่สิบวินาที ครั้งที่สามค่ะใจเย็นๆลูก นิ่งแล้วนะคะตอนนี้แต่จะออกนอกสนามหรือไม่กรรมการนอกสนามต้องเคลียร์ นิ่งนะคะผู้ชมนอกสนามตอนนี้ไม่หยิบไม่จับไม่สัมผัสเครื่องบินไม่คว้าไม่เอามือตวัดนะคะฝากกรรมการวิ่งด้วยนะคะตอนนี้ต้องตามนะคะเพราะว่ามีผลกับน้องจะเข้ารอบหรือไม่จะเป็นแชมป์หรือไม่เวลาสำคัญมากเลยนะคะ และตอนนี้เรารอรายงานผลเรื่องเวลาที่ออกไปนอกสนามค่ะ
ตีเนาะ ตีกับป้องเนาะ
เดี๋ยวมารอดูกันว่า ทำสถิติได้เท่าไหร่
กรรมการเห็นนะครับ สิบเจ็ดแปดหนึ่ง
สิบเจ็ดจุดแปดหนึ่งวินาที และเหลือครั้งสุดท้ายในเวลา สามสิบเอ็ดวินาที กรรมการ เตรียมวิ่งนะคะไปแล้วกรรมการนอกสนามตามเลยผู้ชมนอกสนามไม่ยิงไม่จับไม่คว้าไม่วิ่งตวัดนะคะหลบให้เราดีเราจะเห็นกรรมการเป็นหมู่คณะนะคะ วิ่งตามเครื่องบินกันตึ้ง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 ไป ขอให้ได้มากกว่าเดิมนะครับ
อ่าตกพื้นนะตกพื้นนะตกพื้นนะโอเค
ตกพื้นเก็บได้ มองเห็นนะคะ
สิบเก้าจุดเจ็ดห้าครับ
โอ้โห โอ้ยเหนื่อย อ่ะไม่เป็นไรคนที่เหลือไม่ต้องถอดใจนะอย่าเพิ่งถอดใจกันนะคือบางทีเวลาเห็นเพื่อนได้เยอะเราจะใจเสียอย่าใจเสียอ่ะหมายเลข